เรามีกุ้งสดด้วย เห็นไหม เห็นเรามีกุ้งสด ผัดไทย
จริงมีเยอะกว่านี้ครับ มันไม่ไหวครับ คนเดียว
โอ้ ขายคนเดียวเหรอครับ
ครับผม ขายคนเดียว จัดร้านอะไรต่ออะไร
กว่าจะเสร็จ
หมดนะครับ
กว่าจะเสร็จเนาะครับ
มีห่อไข่ มีชีส มีอะไร
เออ นี่มีห่อไข่ไหมครับ
ได้ห่อไข่
ผมขอห่อไข่ได้ไหม
ได้จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ใส่พริกไหมฮะ
พริกไม่ใส่ครับ
เดี๋ยวกุ้งมา
เครื่องปรุงกุ้ง
หอยมาก
พาน้องไปหาหมอเหรอ เอาอะไรเหรอ
ลองไปดูแม่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
อะไรนะ เอาน้ำ แล้วได้ตังค์ยัง ได้แล้ว
จะเอาอะไรนะ จะเอาอะไรลูก
เดี๋ยวจะมากินน้ำกัน
อ๋อ
ไปโรงเรียนได้แล้ว สายแล้ว
ผมใส่ถ้วยนี้นะครับ
ได้ครับ อันนี้ห่อครับ
โอ้
สั่งห่อไข่ใช่ไหมครับ
ครับ ไข่ห่อไข่ กินแต่เช้าเลย
ยังทำของอยู่ไง
โอ้ครับ
ไม่เสร็จ
นี่ผมถ่ายคลิปลง YouTube ครับผม
เอา
แต่เขาเห็นเขาเผื่อเขาจะมากินตามเรา
ช่องอะไรครับ
ลูกกอกครับผมครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ
ฝากติดตามด้วย อันนี้ไก่ทอด
นี่มีหอยทอดผัดไทย
ไทยครับผมที่จริงก็มีเยอะกว่านี้ครับ
โอ้ครับผม
ตอนนี้ เราขายที่นครสวรรค์มาก่อน
โอ้ไข่
ใช่ครับตอนนี้ก็เลยมาขายที่นี่ให้มาขาย
นครสวรรค์น่าจะขายดีเนาะครับ
นครสวรรค์ก็ขายดีครับ ทำอะไรไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยังทำของอยู่เลย
เดี๋ยววันหลังผมจะมาอุดหนุนหอยทอดนะครับ
ครับผม
ผัดไทยห่อไข่
ตอนขายอยู่หน้า ไม้หอม
โอ้ไม้หอมนครสวรรค์เหรอครับ
ครับผมขายอยู่ตรง ไม้หอมวิลล่า
โอ้ผมก็ไปบ่อยนะแต่ผมไม่เจอลุงนะครับ
อ๋อ ผมหยุดมา ได้ปีสองปีมั้ง
โอ้
ใช่ครับ ประมาณปีนึง แล้วเข้าไปที่โรงแรมทำโรงแรมอีก
โอ้โรงแรมอีกเหรอครับบอกแล้วทำไมไม่เจอ
ครับผม ใช่ ผมทำ เลยเข้าไปทำที่ไม้หอม มาก่อน แต่ของผมนี่ไม่ใส่ผงชูรสนะ
ผัดไทยโบราณครับผม
ครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีผงชูรสนะครับ
ครับ
ครับผม
เท่าไหร่ครับผม
อันนี้คิด50 บาทครับ